บำรุงผิวพรรณนะครับ จะทำให้ผิวพรรณนั้นนะครับ มีพลังงาน ผมให้ทุกท่านไปลุ้นเองที่บ้าน นะครับ เพราะว่าเลขที่อยู่ข้างในนั้นปู่ให้มาย่าให้มา เป็นเลขนำโชคที่อยู่ข้างใน มีทั้งหมดนะครับห้าคู่ด้วยกันนะครับ มีทั้งหมดห้าคู่ด้วยกันนะครับ มีสลากกินวันนี้เดี๋ยวประเดิมก่อนเลย จะให้ท่านขอย่ามาเลยซองที่สองนี้ผมให้ประมูลครับ ซองที่สองนี้จะต้องประมูลแข่งกันนะผมขอประมูลแข่งกันนะครับสำหรับซองนี้ปัจจัยร่วมทำบุญนะครับ ปัจจัยร่วมทำบุญนะครับอ่ะผมเปิดมาที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเช่นกันแต่เคาะแข่งกันอาจารย์นาฏได้ไปแล้วโชคดีไม่มีใครแข่ง แต่ซองนี้นะครับผมขอครับขอประมูลนะครับท่านใดให้มากกว่าอ่ะขอเคาะแรกก่อนท่านใดให้ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทยกมือก่อนครับ ยกมือก่อนเลยครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทปัจจัยทำบุญในการร่วมสร้างเทวาลัยนะครับ ปัจจัยนะครับทำบุญในการร่วมสร้างเทว ครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับให้กับการ
เป็นตำนานโบราณนานปี ปู่ศ สุทธ บารมี คุณงามแห่งความดีปู่ย่ามีความเมตตา ลูกหลานก็ขอขมาตามศรัทธาปู่ย่าสอนไว้ ให้มันทำความดีสร้างบารมี มันทำ
เวลาสิบปี สิบปีที่ผ่านมา ท่านไม่เคยได้หยุดพักเลย ท่านเป็นแบบอย่างและเป็นผู้นำแห่งจิตวิญญาณอย่างแท้จริง ลำดับต่อจากนี้ไป
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อม ต่อองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผู้ถึงซึ่งพระนิพพานแล้ว โอม วะกตุนมหากายา สุริยาโกติสัมมาปภา นิลวิกนัมกุรุเม เดวา สรวกายเยชูสรวดา โอมวกตุนมหากายา สุริยาโกติสัมมาปภา นิรวิกนัมกุรุเม เดวา อายนะมะ โอมสีกเนชาย โอม ขอนอบน้อม ต่อองค์พระควันศิวะเจ้า ขอนอบน้อมต่อองค์มหาเทพมหาเทวีทุกๆพระองค์ ที่อยู่ยัง ชั้นทุกชั้นฟ้า บัดนี้ พุทธ และเดวะ ได้ผสมผสานกันอย่างลงตัวณ แดนแห่งนี้ ใน วันมหาฤกษ์ในการสถาปนา บวงสรวงเฉลิมฉลอง องค์ปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมา ซึ่งเป็นนาคยสัตยานาคราชคู่บารมี ปกครองรุ่มน้ำโขง ทุกๆท่าน ที่เป็นสุภาพบุรุษ หลายท่าน เคยเป็นนาคมาแล้วทั้งนั้น ใครที่เคยบวช ก่อนวัน ที่จะ นุ่งผ้ากาสาวพัก ต้องเป็นนาคแล้วทั้งสิ้น วันนี้ พวกท่าน ที่เคยเป็นนาคแล้ว ก็จะได้มาอัญเชิญ นาคราชทั้งหลาย ที่อยู่ยัง ชั้นบาดาล ได้มาสโมสรได้มาเฉลิมฉลองต่อองค์ปู่ศรีสุทโธ ย่าศรีปทุมมา ในจักรวาลนั้น มีสามโลกธาตุ มีสวรรค์ มีมนุษย์ และมีบาดาล สามโลกธาตุนั้น ต่างมีหน้าที่ มีเป้าหมาย และหน้าที่ที่แตกต่างกันไป มนุษย์ มีหน้าที่สร้างกรรมดีกรรมชั่ว และรับผลแห่งการกระทำในการทำกรรมดีและกรรมชั่ว บาดาล มีหน้าที่ทนุบำรุงทุกๆศาสนา และเร่ง ผู้ที่สร้างกรรมดีกรรมชั่วให้ได้รับผลแห่งการกระทำหรือกรรมนั้น สวรรค์มีหน้าที่ประทานพร สามโลกธาตุก็มีหน้าที่ที่แตกต่างกันกระทำ วันนี้ องค์ปู่ศรีสุทโธ ย่าศรีปทุมมา จะได้มาสถิตสถาพร ดังที่พระองค์จริงๆแล้วพระองค์เคยได้มาสถิตสถาพรอยู่ที่เทวาลัย ในการครั้งหนึ่ง เมื่อเกือบสิบปีที่แล้ว พระองค์บาบาได้ไปคำชะโนด ไปกับพวกกลุ่มนะคณะกรรมการ ก็ได้ไปแล้วกลับมาประมาณตีสี่ตีห้า ก็มานั่งตรงนี้เอง ก็ได้เกิดนิมิตนั่งอากาศเย็นๆนะตามภาษาคนแก่ นอนไม่หลับก็มานั่งเล่น นะก็ในสภาวธรรมสภาวจิตนั้น ได้เข้าไปกราบปู่ องค์ศรีสุทโธก็บอกว่า ปู่ ขอให้มาช่วยในการสร้างองค์พ่อศิวะ ขอนิมนต์ขออัญเชิญ ขอพระองค์ มีเมตตาเถอะขอให้พระองค์ได้มาช่วยเถอะ พระองค์บอกว่าได้ ฉันจะช่วย นะนี่เป็นปรากฏการณ์และเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่า พระองค์ไม่ได้ยึดติดในเรื่องของศาสนาเลยพระองค์อยู่เหนือ ของคำว่าศาสนาไปแล้ว องค์ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาก็ได้บอกว่า เธอรู้ใช่ไหมว่าควรทำอย่างไรถ้าจะ อัญเชิญ อัญเชิญท่านมา บาบาได้รู้ทันทีว่าเราต้องสร้างเทวรูปของพระองค์ นะก็จนได้ปรากฏเทวรูปนั้นขึ้น ใน หลายปีมา และองค์นี้เป็นใหม่อีกครั้งหนึ่งและได้เฉลิมฉลอง อัญเชิญบารมีมาประทับอีกครั้งหนึ่งในค่ำคืนนี้ นะและวันนี้ก็ต้องขอ อนุโมทนาบุญขอขอบพระคุณ เจ้าภาพทุกฝ่าย ที่ได้ มาร่วมกันจนได้เสร็จสิ้นและจนได้เกิดวันนี้ขึ้นมา ต้องขออนุโมทนาบุญดังที่พิธีกรได้กล่าวไปแล้ว นะจริงๆแล้วเขาจดรายชื่อมาแต่ก็ตัวเล็กไม่ได้ใส่แว่นนะต้องขอประทานอภัยก็อ่านไม่ค่อยชัดเจน และ มีข่าวดีที่จะบอกพวกท่านทั้งหลาย เมื่อไม่กี่วันมานี้ไม่กี่เพลาวันเพราเดือน องค์ปู่และย่าได้มาปรากฏและได้ให้พระมันตรานั้นแก่กบาบาอีกครั้งหนึ่ง พระมันตรานั้นมีว่า โอม นาคาสิทธะ อาจาริยะ เทพคุณัง ให้พวกเราทั้งหลายได้กล่าวตามบาบาสามครั้งนะ โอม นาคาสิทธะ อาจาริยะ เทพคุณัง โอม นาคาสิทธะ อาจาริยะ เทพคุณัง โอม นาคาสิทธะ อาจาริยะ เทพคุณัง บัดนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้วแก่การเฉลิมฉลองแก่การสถาปนาแห่งองค์ปู่ศรีสุทโธ ย่าศรีปทุมมาขออัญเชิญพระองค์ทั้งสองเสด็จสถิตสถาพรณมหาเทวไรแห่งนี้ณบัดนี้เถิดพระเจ้าข้า โอม นาคาสิทธะอาจาริยะเทพคุณัง โอม นาคาสิทธะอาจาริยะเทพคุณัง โอมนาคาสิทธะอาจาริยะเทพคุณัง
เจ้าภาพจุดเทียนชัยคุณหนิงนารานะครับซึ่งวันนี้นะครับก็จะมีตัวแทนนะครับ เป็นผู้จุดเทียนชัยนะครับ เทียนชัยคู่เอกนะครับคุณ ดามิตาพิมาทัศน์ครับอนุโมทนาบุญนะครับ ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญตัวแทนนะครับเจ้าภาพจากคุณหนิงดาราครับ อาจารย์โอมอาจารย์ต้นครับจุดเทียนชัยครับเรียนเชิญอาจารย์อีกหนึ่งท่านด้วยนะครับเรียนเชิญครับ